อ่าอันนี้เราจะมา recheck เครื่องตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เรามาดูโดยรอบกันก่อน อะคริลิกใส่หน้าหลังสองด้านครับ ยางรองขาตู้ครบ สายกาวป้องกันไฟฟ้าสถิต ครบ ตัวจอยต่างๆครบ ตัวมอเตอร์ทำงานสองระบบครับ ไฟฟ้า ไฟบ้าน แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ครับ มาดูการทำงานของมอเตอร์ก่อน ความมันทางขวามือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไฟบ้าน ไฟแสดงสถานะสีน้ำเงินครับ อันนี้ สิบสอง โวลต์แบตเตอรี่ โอเค มาในดูในส่วนของหัวเตาแก๊สครับ แผ่นปิด มิดชิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค โอเค ขอบคุณครับ